ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีธนูช่วงระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 เดือนพฤษภาคม 2568 ชาวราศีธนูช่วงนี้เรื่องการเงินการทองของคุณก็ยังมีอยู่นะคะก็คุณก็ยังมีโอกาสที่จะทำเงินทำทองเข้ามาได้นะคะการเงินก็ยังเข้ามาไม่ขาดสายนะคุณก็ยังมีบ้านมีที่อยู่ที่ดีนะคะหรือว่าที่ทำงานก็ยังดีอยู่นะคะแต่เรื่องเสียก็มีด้วยนะคะในเรื่องของการเจรจาเรื่องต่างๆนะคะหรือท่านใดที่ รอเรื่องสำคัญนะคะหรือใครยื่นเอกสารอะไรเอาไว้แล้วยังไม่ได้รับข่าวดีๆนะคะคุณรอไปก่อนนะช่วงนี้มันยังมีความติดขัดอยู่นะคะยังไม่ราบรื่นนะคะส่วนท่านใดที่ อยู่บ้านนะคะค่าไฟช่วงนี้อาจจะแพงหรือมันอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างนะคะรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะช่วงนี้ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้วนะคะมีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ยังดีอยู่นะคะยังรักกันดีเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีอยู่นะ ส่วนท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะช่วงนี้มีคนเข้ามานะคะทำความรู้จักกันนะแต่ว่า ก็ต้องดูกันก่อนนะคะว่าเขาดีไหมนะหรือช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งกันอยู่บ้างนะคะยังไงก็ อย่าไปขัดกันนะคะ ถ้าเราไม่ชอบจริงๆเนี่ยเราก็ปฏิเสธกันได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือสื่อสารนะช่วงนี้เครื่องมือสื่อสารอาจจะมีปัญหาได้นะคะ มันอาจจะเริ่มมีเค้าโครงนะคะอาจจะยังไม่มีชัดเจนแต่ว่าอีกสักประมาณนะโดยประมาณวันที่27ถึง29นะคะก็ต้องระวังนิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือสื่อสารเรื่องการเซ็นสัญญาหรืออะไรพวกนี้นะคะอ่านข้อตกลงให้ดีนะคะ หรือท่านรอเอกสารอยู่มันก็ยังไม่มานะคะรอก่อนนะเดี๋ยวมันก็มา บางคนก็อาจจะยื่นเรื่อง วีซ่าพาสปอร์ตอะไรเอาไว้เนี่ยมันอาจจะติดติดขัดขัดหน่อยนะคะหรือต้องต่อสัญญาอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะหรือท่านใดที่ตกลงเจรจาเรื่อง ค้าขายที่ดินนะคะก็จะมีการต่อรองกัน นะคุณอาจจะเสียเปรียบก็ได้คุณก็รอสักหน่อยนะคะช่วงดวงดีขึ้นกว่านี้ก็ในช่วงของ วันที่ ประมาณวันที่16มิถุนาไปแล้วนะคะ ส่วนวันที่20ถึงวันที่22เนี่ยก็นั่นก็จะมีความตึงเครียดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อเรื่องใดก็จะติดขัดหน่อยนะคะหรือว่าการเดินทางจะมีปัญหาหน่อยนะคะแต่ในช่วงวันที่23นะคะก็จะดีขึ้น มาอีกนิดนึงแต่ว่าก็ยังมีความยุ่งอยู่เหมือนกันนะคะคุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะหรือการคิดวางแผนอะไรเนี่ยมันจะดูซับซ้อนไปหน่อยนะคะส่วนในวันที่24นะคะ24 25ก็จะเบาๆนะคะก็สบายอกสบายใจมากขึ้นนะคะช่วงนั้นนะก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ผ่อนคลายนะคะแต่ว่าในช่วงของวันที่26นั่นแหละนะ26 27 28นะคะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะเรื่องการติดต่อเรื่องใดๆนะคะระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาของเรานะคะ นะก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ รวมถึงการดูแลสุขภาพร่างกายอาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะ ส่วนวันที่29นะคะถึง31เนี่ยก็เป็นช่วงที่ดีนะคะ คุณรอเรื่องใดนะคะถึงแม้ว่ามันยังไม่ได้ข่าวดี 100% นะแต่ว่าคุณก็ยังมีความสบายใจมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ นี่ก็คือการทำนายดวงของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะช่วงระหว่างวันที่20ถึงวันที่31เดือนพฤษภาคม 2568 นะคะแต่คนเราก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะรูปร่างหน้าตาผิวพรรณนะคะเกิดวันเดือนปีที่ต่างกันนะ วันปีที่ต่างกันนะคะอายุต่างกันด้วยนะคะมันก็ส่งผลนะคะอันนี้อาจารย์ก็จะมายกตัวอย่างนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นชาวราศีธนูอันนี้ก็ต้องระวังมากเป็นพิเศษนะคะเพราะว่า มันจะเด่นมากนะคะคุณทำโดยเฉพาะคุณเนี่ย คิดดีนะคะคิดดีทำดีถูกต้องแล้วนะคะแต่ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของ การทำอะไรแล้วแบบเหมือนเราเข้าใจผิดนะคะ อาจจะหลงผิด ได้ง่ายนะคะหรือว่าถูกหลอกใช้ได้ง่ายนี่ต้องระวังนะ แล้วก็ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายแล้วก็เรื่องสุขภาพอันนี้เด่นมากนะคะต้องระมัดระวังนะดูแลตัวเองด้วยนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นี้ก็เป็นคนที่ถ้าอยู่ต่างประเทศนะคะจะดีหรืออยู่ไกลๆไปเลยค่ะอยู่ไกลบ้านอันนี้ก็ดีนะคะ แล้วก็ คุณถ้าคุณไม่ยึดติดอะไรมากเนี่ยก็จะยิ่งดีนะคะนะแต่ถ้าคุณเป็นคนยึดติดสิ่งนั้นสิ่งนี้มากไปเนี่ยไม่ค่อยดีหรอกนะคะเพราะว่ามันจะมีเรื่องที่กระทบอารมณ์คุณได้ง่ายมากเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้นะเพราะว่าช่วงนี้จะเจอกับอริพอดีอริก็แปลว่าปัญหาอุปสรรคนะคะหรือสุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะดีนะคะแล้วก็รวมถึงคู่แข่งด้วยนะคะนะช่วงนี้ดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจตัวเองนะคะมีอะไรก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปยึดติดมันเยอะนะคะต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ คนนี้ก็จะมีความขยันนะคะ ขยันหาเงินน่ะดีนะคะแต่อย่าขยันหารักเป็นใช้ได้นะคะก็แต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะกังวลไงนะคะเรื่องลาภผลฉันจะได้ไหมนะคะหรือต้องใช้กลยุทธ์อะไรพิเศษนะคะคุณก็จะได้มานะช่วงนี้นะแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพุธนะคะคนนี้ก็จะมีความโดดเด่นมากนะคะในเรื่องของการงานนะคะเป็นนักเจรจานักต่อรองอยู่แล้วนะคะนักวางแผนแต่ช่วงนี้นะคะสิ่งที่คุณวางแผนอะไรเอาไว้เนี่ยมันอาจจะ มีปัญหาหน่อยอาจจะต้องเปลี่ยนแผนนะคะก็อย่าไปซีเรียสนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง ปากท้องนะคะ ภูมิแพ้อะไรพวกนี้นะต้องระวังนะคะแล้วก็เรื่องเครื่องมือสื่อสารก็ใช้ดีๆนะคะมันอาจจะเสียหายหรือถ้าคุณจะซื้อใหม่ก็ได้อยู่นะแต่ว่าการซื้อใหม่มันจะซื้อแล้วแบบ มันอาจจะไม่ดีสมใจคุณนะอย่างเช่นเขาโฆษณาว่าฟังก์ชันนี้มันดีมากเลยนะแต่พอเอาเข้าจริงๆมันจะไม่ได้เรื่องก็ได้นะคะก็ลองพิจารณาดูให้ดีนะคะต่อไปนะคะท่านที่เกิด วัน พฤหัสนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่ ดีอยู่แล้วนะคะส่วนมากเนี่ยชาวราศีธนูนะคะแล้วก็เป็นคนวันพฤหัสนะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะถ้าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาอะไรนะคะ อย่างเช่นสุขภาพไม่ค่อยดีหรือมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะต่อไปก็จะดีขึ้นนะคะต่อไปก็จะดีขึ้นโดยเฉพาะในช่วงของวันที่16มิถุนาไปแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การ ติดต่อประสานงานนั่นแหละค่ะนะคะหรือว่าทำดีแล้วยังไม่ได้ดีคุณก็ใจเย็นไปนิดนึงนะคะช่วงนี้นะ แล้วก็ อย่าไปสับสน อะไรมากนะคะในช่วงนี้ทำดียังไม่ได้ดีไม่เป็นไรนะคะเราก็ทำกันต่อไป เดี๋ยวมันก็ดี นะคะที่พูดมานะคะก็คือท่านที่เกิด ราศีธนูนะคะช่วงระหว่างวันที่20ถึงวันที่31เดือนพฤษภาคม2568นะคะ ยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์อาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์ก็จะทำคลิปใหม่ๆออกมามีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวคลิปรายวันคลิปรายเดือนคลิปรายปีก็มีนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมรับฟังค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ